รอบนี้อัด 300 เลยนะทุกคน ขอสวยๆ ยังไง โอ้โห 8 มา ขอบมาสวยงามค่ะ ป๊อก 8 โอ้โห ไม้นี้สวยงามมาก ใครที่สนใจอยากได้สูตรนะ สามารถตามมาได้เลยทุกคน ตอนนี้ขึ้นมา 1,000 แล้ว โอ้โห เล่นแป๊บเดียวกำไรจะเป็นพันแล้วนะทุกคนนะ ใครที่อยากตามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มารับสูตรกันได้เลยนะทุกคนนะ สมัครสมาชิกวันนี้ เพียงแค่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะทุกคนนะ ได้สูตร AI บาคาร่าฟรี ใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลยเด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะทุกคนนะ จากที่หายหน้าหายตาไป 3 วันนะทุกคนนะ ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาตามสูตร AI บาคาร่ากันเหมือนเดิมทุกคน วันนี้ก็มีเวลาไม่มากนะทุกคนนะ ขอไปทุน 300 อาจัด Banker Player ไปเลยละกันตามสูตรไปค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแป๊บเดียวนะทุกคนนะ พอดีว่าธุระยังไม่เสร็จนะ โอเค มา วันนี้ก็แวะมาเล่นให้ทุกคนดูกลัวจะลืมกันไปซะก่อนนะทุกคน จัดไป มาไม่ได้เล่นนานแล้วมันจะยังแม่นอยู่หรือเปล่า โอ้โห 7 แต้ม สวยงามค่ะ รอบนี้บวกไปฉ่ำๆเหมือนเดิมค่ะทุกคน โอเค มา บวกมา 200 สวยๆ ไปยาวๆ ยังไงไม้นี้สูตรจะขึ้นหรือเปล่า โอ้โห จะขึ้นไหมเนี่ย รอบนี้ไม่น่าทัน อุ้ย Banker ไม่ทันแล้วนะทุกคน มา ไม่เป็นไรละกัน โอ้โห Player 3 แต้ม โอ้โห Banker จริงนะทุกคนนะ เรากดไม่ทันเอง โอเค ไม่เป็นไร รอบนี้ก็ถือว่าปล่อยผ่านไปก่อนละกันนะทุกคนนะ รอบนี้สูตรขึ้นแล้ว Player เหรอ